เขาจะเปิดเพลงอยู่รุมพี่น้องเรียกสิเลทายแล้ววะเนาะ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่ทุกคนเนาะมาต่อ EP ที่2พี่น้องอยู่เมืองเฟืองเนาะ เราจะกดมาหอดกับถ่ายรีวิวให้เบิ่งเนาะมื้อนี้ เฮาอยู่มื้อหนึงแล้วพี่ชายอยู่นี่ มื้อหนึงว่าอยู่มื้อเช้าเฮากลับไปไสมื้ออื่นเช้า
มือใส่นะ
มื้ออื่นเฮาไปไสมื้ออื่น
มือเขาไปวัดกันเลยอีแถวนะเขาไปวังเวียงเลย
โอ้มื้ออื่นเฮาไปบางเบียงเนาะมื้อนี้เฮามาเมืองเฟืองพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเห็นแต่ในรูปในเพจในไลน์เขา แชร์กันก็ถึกมาเบิ่งตัวจริงก็โอ้ก็โอเคอยู่งามอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่า โอ้ยเกือบกูได้ใส่เหยียบด้วยตะปูจ้ะ นี่พี่น้องบรรยากาศกันแน่เนาะน้ำมันคือบ่ใสคือยามน่ะบ่เข้าลงคือบางงาม
อยู่ตรงนี้งาม
ว้า โหงามดีนะห้องเนาะ
ไม่เหงาใช่ไหม ตรงนี้
นี่เขาขี่พี่วะนี่ เขาบ่มีเสื้อหายบ่ เสื้อชูชีพ
โมโหกันไปถามมาอยู่คุณ
เนาะ พี่น้องเอ้ยใช่นี่ ทีมงานนายน้องเขาบ่ได้มาพักได้อยู่นี่เนาะ
บอกว่าของเขามีสองห้อง ของนี้กับของนั้น
ของย่ายบ่
ของใหญ่
อ๋อวิวสวยงามดีเนาะ นี่แต่จังโมงเขาจะไปกินข้าว6 โมงเนาะ
ตอนคิดถึง
ทานอาหารเขาอยู่หม่องเขาขึ้นนั่นบ่
มองเขาคือ
ขึ้นเท่าไหร่พี่
ขึ้นละพันทนนะ
ขึ้นละ1,000วะเออ
แพง
โอเคว่าซะวะ ปฏิเฮาเช้ามันขึ้นเท่าไหร่ที่เฮาเช้าอะ
ใช่
ที่เฮานอนอยู่มื้อแลงเฮาสินอนฮะ
มือแรกนี่ ขึ้นละพันนี่กัน
โอ้เฮาเช้าไว้เฮิงกันยังพันอยู่เนาะ
เออ แต่ว่าตอนนี้บอกผมว่าขึ้นราคาบ่ ตอนที่เช่าไปจะ6 เดือนที่แล้ว
พอดีเช้าข้ามปีเลยเนาะ
เออมันในห้องติดกันไง
เออโอเค
ช่องเป็นโซนห้องเบิด
โอเค เบิดแค่นี้เนาะไป
ภูเขาอย่างเงี้ย
มีใช่บรรยากาศ งามดี เขาอาจสินอนคืนหนึ่งเนาะมื้ออื่นเช้า9 โมงเขาสิไป บางเวียง ตอนนี้เขายังอยู่เมืองเฟืองอยู่ ตอนนี้ไปหาบางเวียงจักกิโลพี่
เจ้าเป็นคนลาวข่อยเป็นคนไทยข่อยสิฮู้
ว้ายข่อยก็บ่เคยมาจักเทื่อกับครั้งแรกของข่อยคือกันเนี่ยนี่
ข่อยครั้งแรกข่อยกว่าที่ฮู้
ปกติเห็นแต่ในเฟซในไลน์เขาแชร์กันก็ถึก บรรยากาศกำลังได้แล้วสัน พี่บ่ถือโทรศัพท์มาบ่
เอามาอยู่
เขาสิปั่นเป็ดตัวใด เข้าตู้ลงมาเปิดเองนะ ตอนนี้รู้สึกว่าหิวข้าวแห้งตอนนี้ บ่ได้ฮอดเวลาวะ นี่ที่พักเขาเลยเป็นตู้เป็นตู้เลย
อ๋อ นี้
แดด แต่ก็ดังมา
นี่นะพี่น้องมันสิเป็นลักษณะแนวเนาะ เขาเจ้าซื้อมานั่งกิน
จองเล่นอยู่นี่บ่ครับ
แม่น
อันนี้คือเขาเล่นได้
เล่นได้
อ๋อ เล่นอะไรก็ได้ มัน 30 นาทีบ่ครับ
แม่น
อย่างละสองคน
กลางคืน
เอาคายักบ่ครับ
อะไร
คายัก
เอาก็ได้ อะไรก็ได้
จะพายเรือ
กลางคืนน่าสิงามเนาะ เขาสิเปิดไฟอีหยังเนาะ
เขาปิด
เขาปิดบ่
เออ เขาปิด
มีแต่เฮาจิบเบียร์อยู่เทิงท้องครับผม
มันคือสิกลับมาได้
หลายพี่น้องเอ้ย น่าสิเป็นบางบ้านนี่น่าสิคนหลายเนาะ มันวันเทศกาล น่ามื้อนี้เขาสิเป็นวันดาบ้านการเขา เขามาดินมาเที่ยว นี่นะ บรรยากาศก็เนี่ย บรรยากาศก็เนี่ยเลยพี่น้อง ได้มาสัมผัสตัวจริงก็ถือว่าวิวดีนี่พี่น้อง วิวแบบวิวหลักล้านเนาะ สวยงามนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ คันมีคนต้องสิคึกคื้นกว่านี้เนาะ เพราะว่าเฮามาตอนแลงหนาเขาสิเมือบ่ หรือว่าจั่งใด เขากินนี่
ที่มานี่นะ
นี่คือที่พักพวกเฮาแม่นบ่เด้ แปดเก้าห้องบ่ งามเนาะเบื้องเนาะพี่เนาะ
งาม
นี่ห้องว่าสักตัวหนึ่งเหรอ รองเท้าสีขาว <laughs> บอกว่าต่างกันเนาะ โอ้ ตัวอยู่เทิงก็งามนี่ มันเป็นตูบเป็นตูบ แต่เป็นก็
ต้องโตเนาะ กับโกโปร
บ่ได้เอาแนวกันน้ำมา
มันกันน้ำได้อยู่ 30 เมตร
บ่ มันมีแนวกันน้ำอีก ข่อยเอาตัวกันน้ำออก ไป สวยงามนี่พี่น้องเอ้ย มีแต่คลิปนี้แม่ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะ โอ้ เหมือนว่าสุกกว่าว่าอยู่ ไป ย่างไปต่อ ย่างกันสุดซอยเลย ก็ย่างกันสุดอะ กลับห้องพี่น้อง มีแต่ว่าไปพ้อกันกินข้าวกินน้ำเนาะ ปล่อยไปหาตัดคลิปลงก่อนพี่น้อง ก็ย่านบ่ทันทีมงานทุกคน สัญญาณก็บ่โอเคปานใด สัญญาณบ่ค่อยดี เป็นนำโทรศัพท์เฮาบ่ได้ว่าเป็นแนวใดพี่น้อง โหลดคลิปก็ยากยาก ตัดในเข็มขัดก็บ่ได้
ไปขึ้น
ไป
มันคือได้ใบละสองคน
สองคน
ไป ไปคอน
นี่ต้นนี้
โอ้
ฮะ
คอนคือก้อนส่วนสติมาขึ้นนำกัน
บ่ลองนี่เนาะลองเตะอันนี้
เลือกเลยเนาะ
เออจักบาทวะ ลองไปดู ตะวันกลางตกคุณนะ
ไปส่วนจักบาททางมือนะฮะ เดี๋ยวครับ นี่เก้าอี้สี่
เนาะไปนั่งเก้าอี้ชมวิวไปเลย
เนาะ พอดีตัวไหนนี่
ไปอยู่บ่ล่ะ ไปอยู่บ่ล่ะ
ไปนี่นี่หวะ
นั่ง
ครับไปก็ไป มันเป็นยังไง
ก็บ่ฮู้ได้ จึงว่าไปถาม ป้าบ่าวสุก บ่ย่านเกิบเปียกบ่
สิแต่งตัวมาถ่ายรูปนี่นะ ถ่ายอยู่ไสวะ
นี่ทุกคน ตอนนี้เฮากำลังสิไปกินข้าวแลงเนาะ ตอนนี้หิวข้าวแฮงๆ พี่น้อง ส่ำแจ็คแป๊บโฮอีกเนาะ ถ่ายคลิปเนี่ย ต่อ EP ที่ 2 พี่น้อง หลังจากขึ้นมาแต่รีวิวหม่องที่พักเพิ่นเนาะ โอ้ คักดีพี่น้องเอ้ย เป็นตู้เป็นโซน เป็นโซนใหญ่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮาสิได้ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิเมนูหยัง เมนูอาหารหยังเนาะกินพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกัน นี่ตอนนี้ก็มาฮอดหม่องที่กินข้าวแล้วพี่น้อง
เขาไปถ่ายรูปได้บ่งาม
สั่งหยังแน่นี่พี่
สั่งหลายอยู่
หลายแนวเนาะ มีแต่จะกินไวหลายจักหน่อยสิอิ่มก่อน
บ่าวสกลถ่ายคลิปอีกแหละ
เดี๋ยวสิกินไวหลายเจ้า จักหน่อยสิอิ่มก่อน คืออยู่นั่น อยู่พัทยาน้อยฮะ
อิหยังเขาบ่ได้ไปนำเจ้า
เอ้า กินข้าวสั่งปลามาสี่โตเด้อเนาะ
โอ้ย นั่นก็อันนั้น
กินบ่เบิด
บ่แม่นพัทยาน้อย เพิ่นเนี่ย
พัทยาน้อยแต่เนาะพี่นะ
เซฟสกาย
เซฟสกาย
ข้างกันนั่นแหละ
เขื่อนสิรินธร
นี่แหละ เดี๋ยวจะเฮ็ดคือเก่าว่าสุกเจ้า ห่อเมือก็บ่กิน
เออ อยู่ห้องเจ้า
บ่เอมันกินมื้อนั้นผู้เดียวเพิ่น
ผู้เขาไปถ่ายรูปแล้วบักงามๆ มันผู้ เสียดายแต่
บ่ได้รูปจักรูป มีไผถ่ายให้
เอ้า นี่ก็ฟ้าวแต่ขึ้น
บ่คุยไผว่า
ว่าย่าง
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
เดี๋ยวพี่เพิ่นสิจ่ายหยังมา สั่งหยังมากินแหน่พี่น้อง
ทางนี้
เครื่องดื่ม
มาถ่ายจนให้มันก็มาอันนี้
กินของไทยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกลับลาวบ่ได้กินเลยเนาะ
มื้อเช้าลุกแต่เช้าเด้สิถ่ายให้งาม
ถ่ายเดี๋ยวนี้ รูปรถเข็น
นี่มุมนี้งามนะ บ่าวเอเขาไป
โอ้ อาหารก็มาเลย ปลานึ่งบักนาวมา
ใส่หน่อ
บ่าวเอ โจมกับ
ส่งไปหากระดาษแล้ว
มีใครจะเอาโค้กอีกไหมจ๊ะ ก็อยากกินโค้กจะให้เบียร์ไป
จอกหน่อยได้นะพี่เนาะ
โอ้ thank you thank you
ต้องยกร้อยเทื่อ
ยกได้เทื่อ
ข้างหลัง
งานบ่ซื้อ ตอนนี้กินมา ทอดปลานิ่นบ้านเฮาเด้อ ปลาปาก
ปลาแมน
ปลาขาว เปรี้ยงเปรี้ยง ตัวนี้ยังนี่พี่
พอดีเนาะ พอดี
กุ้งแช่น้ำปลา
ถ้ามีสลัดก็คงจะดีนะ
ลืม
เบิ่งลองชิมกุ้งแช่น้ำปลา
นั่งผักแม่จ๋า อย่าไปนั่งผักเลย แค่ไปไง แค่ของพี่ชาย
แซ่บนี่เนาะ
นี่เหรอ
มีแต่หิวเป็นหิวนะทีมงานน่ะเนาะครับ จะกินเฟอถ้วยเดียวเนาะ มาเพื่อสิมาฮอดเลย
เขาเบิดเลย เบิดแล้ว ฉันบอกอยู่ว่าเขาอีก
เบิดเป็นด่านพี่น้องเอ้ย กินเฟอ
อยากซดต้มยำขอน้ำ
ด่าน 7 ว่ะ
ด่าน 7
เอากุ้งอยู่บ่จ้ะ
ครับ
เอาเนาะ เออ จังได๋ เมื่อหัวม่วนก็ได้
คนใจมันงามแท้บ่ะ
หนึ่ง สอง
โอเค
โอเค
ได้ ขอบใจเด้อ
ขอบใจหลาย
เดี๋ยวส่งลงให้
มา มา มีชุดอู้ปลานี่ ที่มีผักนี่
ผักสลัดพริก กิน กิน กิน
เบิด เบิดเด้อ บ่าวคอนเด้อ เบิดเด้อ เบิดแก้ว เบิด เบิดจอก เบิดจอก
ดีกว่าเบิดใจเด้อ บ่าวคอน
น่ะ เสียบอีกแล้วเนาะ บ่าวคอนเนาะ
เสียบ
เอาอันแม่ละท้องอันกินละบ่ละพวกมันนั่น
เอาครับ
ยายตูน มีคนเอาไปส่ง
ของกินของอยาก คือว่าปลาสุกเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ
เอาไปแล้ว
หรือว่าลูกค้าบ่หลายหรือว่าแนวใดเนาะ เพราะว่าที่พักเฮาจองเบิดมื้อนี้ จองเก่า <laughs> ที่ทีมงานเฮา
อย่าลืมไปอยู่วัด
โอ้ บ่
ขออนุญาต
มา
เอาลูกน้องไปกินยา
แปนเบิดแล้วเนาะพี่น้อง กินเรียบร้อยแล้ว มีแต่พวกอิ่มฮะ เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว แปนเติร์ดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิกินมาเนาะ บ่สิเบิดจักหลาย มาท่วมสัวด้วยเสือ
ฝากคนอยู่ห้องนั้นเด้อ
แม่ยายตูนเลยนะ เออ โอเค เจอกันเดือน 2 โมง
เออ เป็นดอกคือบ่ส่งหมู่ไปเนี่ย
ส่งเลยเด้อ โอ้ ยังบ่ทันได้ส่ง
รับประทานอาหารดิ
ฮะ
ลงมาพร้อมกันบ่
เออ ลงประมาณ
มื้ออื่นกินอาหารเช้าอีกมื้ออื่นเนาะ ย่านมีแต่
มีอาหารเช้าอยู่บ่
แม่น 8 โมง
กินอยู่นี่บ่ พี่ชาย อาหารเช้ามื้อมันเป็นอิหยัง เขามาตักเองเหรอหรือว่า
โอ้โห กัน
น่าจะเป็นข้าวต้ม ข้าวต้มคืออยู่อันนี้
มันจะเป็นแบบสั่งเนาะ ฮะ
มื้อเขาสิไปพาใส่ยังนะ พาน้ำใส่อยู่ ที่ว่า
ไปมื้อฮื้อซะ
พี่น้อง เดี๋ยวว่าทุกคน
มันอยู่ใส่
สิย่างไปถ่ายเบิ่งเนาะ ว่าบรรยากาศมันสิเป็นแนวใดแนวใดพี่น้อง โอ้ งามดีเนาะ หม่องที่พักกับว่าสกลบ่ทันได้รีวิวให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องที่พักเองเนาะ
อ๋อ
ใจบ่าวสุก ตบมือให้บ่าวสุกแน่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาตีบ อาโป นับเงินนำพี่เพิ่นแน่
ขอบคุณแบบใหม่
อ้าว อ๋อ เขารวมในนี้เลยเนาะ
7 8 9 10 โอเค 1 ล้าน
โอ้
2,060,000 กีบ
มาลาวนี่ใช้เงินล้านเนาะ
2,200,000
9 10 2 ล้านเท่าไหร่นะ
200,000
210,000
210,000 210,000
เด้ ใบ 10
10,000 10,000 เท่าไหร่
โอเค
10,000 พอดีเลย
โอเค
10,000 กีบ 3,500 ประมาณ 3,500
ครบบ่
รอบละครึ่งหมื่น
เกิน 20,000
ทิป ใช่ ทิป
ขอบใจหลาย
ๆ กินรอบ กินข้าวคาบละครึ่งหมื่น
ครับ ครับ มึงเบ้นใช่ปะ
สิกิน
7 ล้าน คาบละล้าน พี่น้องเอ้ย กินข้าวอยู่ลาว
สิรับแล้ว